หนังฟ้าเว้ย หืม
หนังกดดันเนี่ย
ข้าวดำ กดดันอีอินทุกอย่าง เขาเลี้ยงให้มึงอดเหรอ
ลูก
มีอะไรล่ะแต่เดียวนะแต่ไม่ตักละ
รักนะ
ไอ้บนนี่ง่ายจอกไป ยังไงข้าวดำนี่นักเลย
เรียบดินแบบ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 
ปลาลั่งเลยคืนนั่นตีเรือแหวลูกถอนนั่น
อืม
ไอ้ปุ๋ยยัดแต่แล้ววัวก็ไม่เลือตั้งไว้ เลือแต่ไข่กลางไว้สักตั้มกินได้
มัน จอมโจรผู้น่ารัก
ไข่ก็ไม่ตีไม่ยิก ทำหน้าเออเวลาเขาเว้นว่ารักกัน
จอมโจรนี่
พี่ปุ้ยทำหน้าเอ๋ยดูสิเวลาหมามีเห็นว่าเออว่าพี่ปุ้ยไปขโมยของกินนั้น
มันทำเหมือนไม่รู้เรื่องเลย
ทำมึน ไม่ใจตาแต่ไอ้ ปกปุ๋ยนะไอ้ซี่นินกับตัวมันกันนะขี้รักไอ้ท้องตัวเนียน
กี่หลักแค่เมื่อกันเลยตอนนี้
<laughs> ไอ้ข้าวดำ
ถ้ามี
ลัก
ถ้ามีโอกาสนั้นไปทันทีเลยนะ
ลักทุกอย่างบาง ไม่เหมือนในดอลลาร์นะ
อืมลาล่าไม่เคยรัก
ดอลลาร์ไม่เอาไม่ยืนไหนถึงก็ไม่กินไม่ยาจก
ลาล่าไม่เคยรักไอ้กี้ไม่เคยรัก
อืม ไอ้ลูกจ่าบ้านก็ไม่รัก เบสลูกจ่าบ้านรักเออ ไม่รัก
ไม่ เออไม่เคยเห็นเลย
ลูกจ่าบ้านก็ไม่รัก มีไอ้ข้าวดำเนี่ยอะไรที่ไปโทษว่าแมวจอนขี้รักเบื่อลูกจ่าบ้านเบื่อจอนดู อย่ามันรักอ่ะ ไอ้ปุ๋ยยันไม่ใจแมวจอนไอ้ปุ๋ยยันแมวเขาถุมมันต้องมีเจ้าของมาโคน
มีแต่หน้าตาแบบนี้ต้นแบบนี้
เออเขาเลี้ยงแหน่แมวบันเนียนมีไอ้ซี่นิ่นนี่แหละที่เรารู้ว่ามันไม่มีเจ้าของชั่ว
แล้วของสมบัติสิบปีนะ
ๆไอ้ปุ๋ยยันต้องมีเจ้าของ
ไม่ปุยแก่แล้ว
มันมาอยู่กับเราเจ็ดปีเลย
เอา ตานังกดดัน
อืมอย่าแต่ว่าไม่ได้ ลูกจ่าบ้าน ไอ้บ่าวนี่นี่ไม่รู้มีเจ้าของไหมนะ มันแมว
ไม่นานไม่นานมี
สลิด สลิดหน้าตามองแม่งมึงหน้าตาชนนาบอส
ไอ้บ้านนี่นี่มารายอย่างแรง
แล้วป้อมไม่ใหญ่ไม่ใจมีเนื้อปันนี้มาไม่เนื้อหัวบง
อืม
ว่าวายซ่อมตัวใหญ่ว่าลาตอนมาน
อืม ไอ้ส้มก็เลี้ยงกูละ
ไอ้น้องงั้นเนี่ยเธอไหนดูนี่ ลูกเลี้ยงพอไม่เลี้ยงเขาถุมแม่ปอน
ไอ้ลูกพี่เจ้านะ อย่างนี้นะ
ไม่เด็กก่อนหน้านั้นดู บาง ไอ้เต็มนี่บังเตะนี่ไอ้นู่ปิงชูนี่ไอ้ลูกชาวบ้านนี่ ไอ้ซ่อมไอ้ซ่อมก็ไม่รักนะ ไอ้ซ่อมไม่รัก ไอ้ซ่อมไม่รักมี
ปาเปอร์ไม่รู้ไม่เคย
ไม่รักไม่เคยเห็นก็คือไม่รักไงนั่นน่ะมึงเพ้อตีแน่รักงาบเม็ดไปขึงชาม
อันนี้
มึงเคยเพ้อ
ต่อหน้าก็รัก หนังอยู่ก็รักกันนั้นหนัง
<laughs> แมวตาลักมึงไม่จำเป็นต้องเพลอหันหลังกับมันลักเลย โทษปลายเบสเรียกว่าอยากตัวสั้นปัดปัดดูจึกดูดูได้กินมันไว้
เฮ้ยนี่
เก่งพุงปลากะลักไอ้ปุ๋ยมัวมัว ร้อยว่าตึงเหลือง ฝันนักมันเลยอีคุณปุ๊กกินดังเป้เบือตักละ หนูแต้มคนสวยตุ๊กตาตัวน้อย ยิ้มแล้วเราตั้งไว้ก่อนก่อนกินนั่นเตียงเรา